1ถ้าพูดแบบชาวบ้านก็คือจั่นห้าว จั่นห้าวไม่ใช่จั่นห้าว ไอ้ข้าวหลามแก๊ปนะ ไอ้นั่นมันฝนตกมันก็เปียกนะครับใช้ ท่อประปาน่ะ ท่อประปาประกอบ กับดักหนู นะครับทำเป็น3ลำกล้องเลยใช้ กระสุนลูกซองแบบ100 เมตร1นัดก็จะ300 เมตร มันมินิ 1ไม่เข้าไม่ผิดตามสนธิสัญญาออตตาวาด้วยไม่ใช่กับระเบิด2เราก็ทำป้องกันตัวเราเข้าไว้นะครับป้องกันตัวเข้าไว้นะครับ หมุน ถ้าทำไม่เป็นก็ให้ใครประสานผมก็ได้ครับผมผลิต ทำได้ดัดแปลงได้นะครับ เราก็จะได้ไว้ป้องกันตัวเราเราจะไปฝังกับแบบเขมรก็ไม่ได้ ผิดอนุสัญญาออตตาวาเรามันสุภาพบุรุษ นะครับจะเอาเคโมไปวางเขาไว้ก็ไม่ได้ มันก็ผิดออตตาวาอีกแหละนะฮะเดี๋ยวเขาหาว่าเรา ผิด แต่ว่าจั่นห้าวนี้ไม่อยู่นะครับออตตาวาแม่นไม่รู้จักจั่นห้าวประเทศไทยนะครับเอาท่อประปาดัดแปลงมานะครับใช้กระสุนลูกซองเนี่ยนะครับ ลูกเบอร์1 100 เมตรหันเข้ามานะครับกับดักหนูมาแล้วก็วาง กลางคืนเราก็วางกลางเช้าเราก็กู้นะครับ เราจะเอาหัวกระสุนออกเพื่อให้มันเกิดเสียงตุ้มมา เราถือว่าเราไม่ได้กระทำก่อนนะมึงเดินมาโดนเอง ไม่น่าไอ้พวกห่านี่กลางคืนมันแอบย่องมาขุดวางกับระเบิดเราอีกครับก็เป็นห่วงน้องๆอย่างนี้นะครับผมคิดว่าพวกท่านเก่งอยู่แล้วนะครับ ทำลักษณะเหมือน flare สะดุดนะฮะ ทำแบบ flare สะดุดแต่ flare สะดุดมันมีแค่แสงไง แต่ต้องให้แม่นเจ็บและคลานกลับไปแบบหมานะครับ ผมก็แนะนำว่าไปเอาท่อประปาเนี่ยซื้อท่อประปาในตลาดเลยครับตัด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 เข้านะครับแล้วเอาเกลียวไปเจาะ เอาตะปูทำนะครับใช้กับดักหนูดัดแปลงด้วยนะครับหันเข้าไปเนี่ยมาทีก็ป๊อปไป300 เมตรลำกล้องไม่ต้องยาวครับเอาลำกล้องสัก12 นิ้วพอนะครับ12 นิ้วนะครับ3ลำกล้องคู่เลยนะฮะ เราไว้ก็เป็นห่วงน้องๆนะครับไม่นั้นเด็กมันก็เครียดกันทั้งคืนเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมนะครับ